อาตมานั่งอยู่กับพ่อโพมาก็พูดเสียงสั่นเสียงสายเนี่ยมันเรื่องมันใหญ่ ถามเขามันเรื่องอะไรโยม เขาได้บอกว่าเมียผมตาย อืมอาตมาตกใจนึกว่ามันเรื่องใหญ่เว้ย มันเรื่องคงตายมันเรื่องธรรมดาด้วย โยมไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่นั่นแหละ เรื่องคนตายไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเรื่องเกิดแต่มันใหญ่กว่าเรื่องตายไม่รู้เรื่อง มันตายโยมถึงจะมาร้องไห้เกิดร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ร้องไห้เนี่ย เห็นตายมันเป็นเรื่องใหญ่ตายมันมาจากไหนมันมาจากเกิดนั่นไม่รู้เรื่อง นี่คือความคิดคนไม่ยังไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงให้พิจารณาว่า เรื่องเกิดแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดานี่ ถ้าเห็นเป็นธรรมดาแล้วก็ไม่มีอะไรมันเป็นธรรมดา เขาก็เหมือนกันกับเราเราก็เหมือนกันกับเขาถ้าเราคิดเช่นนี้ก็เรียกว่าคนนั้นจิตเขาจะเข้าไปบรรลุธรรมะ